สวัสดีวันนี้อยู่กับแมป Military นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเอาอีเวนต์ใหม่นี่เลย ต่อจาก คลิปที่แล้วนะที่เป็นDark Star นะครับ ใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูกันได้นะวิธีการเอา วันนี้เราก็จะมาทำ F18 นะครับ นี่เลย F18 อันใหม่เลยนะครับ โอเค เราก็มาดูวิธีการทำนะครับ โอเค ผมก็ขอบคุณโดเนท เมื่อวานกลางคืนด้วยครับ ที่ไม่ขึ้นแจ้งเตือนนี่เลย ขอบคุณมากครับ โอเค เราก็มาต่อกันเลยนะครับ วิธีการเอานะครับ เราต้อง มีอะไรก็ได้สามารถยิงเครื่องบินได้นะครับ หรือจะขับ เครื่องบินแบบนี้ก็ได้นะครับ ยิงจรวดเข้าไป แต่ผมแนะนำให้เป็นอันนี้ดีกว่านะครับ นี่ ปืนต่อต้านอากาศยานนะครับ อันนี้คือยิงเครื่องบินตกเลยนะ วิธีการทำนะครับ มี2วิธีนะครับ จะยิงเครื่องบินก็ได้นะครับ หรือจะไปยึดฐานก็ได้นะครับ ยึดฐานบนบกหรือบนน้ำก็ได้นะครับ ได้หมด ถ้าจะยิงเครื่องบินก็จะได้10แต้มนะครับ ถ้าจะยึดฐานก็จะได้5แต้มนะครับ ต่อรอบนะครับ ก็คือเงินเข้าเราจะได้แต้มด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวทำให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวผมจะยึดฐานโชว์ก่อนแล้วกันนี่ ยึดฐานตรงนี้เลยนะ นี่ยิงไว้ไป นี่ของ โอเค เราก็ยึดเลยนะ พอเรา ฆ่าบอทเสร็จแล้ว เราก็ยึดเลย พอเรายึดเสร็จนะครับ เราก็จะได้นี่ ประมาณ5แต้มนะครับ นี่เลย นะครับ ยิ่งยึดเยอะ เราก็จะได้แต้มเยอะขึ้นนะครับ ก็คือเงินจะเข้ามา เรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมา ยิงเครื่องบินนะครับ เราจะใช้เป็น อันนี้เลยนะ นี่เลย ยิงเครื่องบินที่ลอยอยู่บนฟ้านะ นี่เลย ยิงไปนะครับ ผมยังขาดอีกนิดเดียวนะ ผมจะได้ละ เครื่องบินนะครับ ถ้าท่านผู้ชมยิงเครื่องบิน ท่านผู้ชมต้องยิงประมาณ250ลำนะ ถึงจะได้นะครับ ถ้าไม่รวมอันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็ยิงไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม ขึ้นนะฮะ นี่คือเงินที่เราได้จากฐานนี้นะ มันจะขึ้น5แต้มเลยนะ โอ้ เยอะอยู่นะ ก็คือยิ่งยึดเยอะขึ้นเราก็จะได้เหมือนเป็นฟาร์มนะครับ ประมาณนั้นเลย เงินเข้าแต้มก็เข้านะครับ นี่ยิงเครื่องบินเหมือนผมนะ ใครจะได้แบบเร็วๆนะ อันนี้ผมเหลืออีกประมาณ4นะฮะ 40 อีกนิดเดียวเอง โอเคตอนนี้ผมขาดอีก5นะเพราะว่าเงินจากไทคูนตรงนี้เลยเดี๋ยวเรายิงลำหนึ่งแล้วก็ได้ละมาดูกันนะ ว่าจะได้หรือเปล่า อย่าบั๊กก็พอ โอเคลำสุดท้ายแล้วตรงนั้นเลย นี่ตอนนี้ผมก็ครบแล้วนะครับนี่เลยท่านผู้ชมพอท่านผู้ชมครบแล้วก็กดอีเวนต์ตรงนี้เลยนะ นี่แล้วก็กดรับนี้เลยกดครับไปเลยนะครับนี่ พอท่านผู้ชมรับแล้วท่านผู้ชมกลับไปที่ฐานนะครับ หรือท่านผู้ชมจะกดรับตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ ผมรับเลย นี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันเท่ขนาดไหนมันอยู่ตรงนี้นะฮะทุกคนเดินมาตรงนี้นี่เลยอันแรกเลยนะฮะ F18 นี่กดไปเลย โอ้ เท่มาก โอ้จรวดกี่อันเนี่ย โอเคก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะก็ขอลาไปก่อนนะครับค่อยมาดูรีวิวคลิปหน้านะครับ แล้วก็ขอลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย